สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ พาท่านผู้ชมมายังต้นทุเรียน พันธุ์หลงลับแลนะครับต้นนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นต้นที่ แตกยอดดีครับ และก็ ออกทั้งยอดข้างนะครับ แล้วก็ยอด หลักยอดประธานนะครับ พุ่งสูงมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ เราจะแก้ปัญหานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ต้นนี้มัน เรียกว่าชะลูดเกินนะครับ ก็จะทำการตัดยอดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ตัดยอดตรงนี้เลยนะครับ ตัดยอดตรงนี้เลยตำแหน่งนี้เลยนะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะ ไม่ต้องหาไม้มาดาม ไม่ต้องหาไม้มาค้ำนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากในการจัดการ นะครับท่านผู้ชมครับดูครับ คือ โตดีครับแตกยอดดีนะครับ นี่ครับดินนี้เขียวเลยนะครับ แล้วก็ยอดมาดีนี่หลงลับแลนะครับ ท่านดูครับ ยอดนี้พุ่งพุ่งจนอ่อนเลยนะครับ ใช้วิธีการตัดยอดตรงตำแหน่งนี้เลยครับตำแหน่งโค้งนี้เลย นะครับ เพื่อให้ลำต้นเขา ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ต้นจะได้ไม่อ่อนแอ แล้วก็ยอดที่ท่านได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหลงลับแลต้นครับ ที่ผมได้ทำการตัดยอดนะครับ เมื่อเราตัดยอดแล้ว ต้นจะเป็นแบบไหนยอดจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับต้นเขาจะ คดงอหน่อยนึงนะครับนี่ตำแหน่งที่ตัดนี่นะครับนี่ นะเมื่อก่อนตอนเล็กๆเขาก็ขึ้นต้น อาการเหมือนกับต้นเมื่อกี้นะครับ เราก็ไม่ต้องเสียดายครับ เราตัดเลยนะครับ พอตัดปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะจัดการทรงต้นของเขาใหม่ได้เองนะครับ ก็มีทรงพุ่มปกติตามที่เห็นนะครับ นี่นะครับพามาให้ท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับ การตัด เพื่อที่จะไม่ให้ยุ่งยากในการ ใช้ไม้มาค้ำยันนะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ